กราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆเรารถป้านะอาปู่ย่าตายายทั้งหลายและไม่รักแฟนเพจทุกท่านไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กับเจ็บๆกันด้วยเด้อพี่น้องซึกซึกเข้าโอเคจัดไปนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกมนี้เลยนะครับพี่วัวทองสุดหล่อของเรานะทุกคน Fortune Ox หรือ Fortune นั่นเองทุกคนยังไงนะก็ไปลงกันต่อเลยกันทุกคนวันนี้อุ้ยทุน100 บาทเริ่มต้นจะมาได้10 บาทแล้วไอ้เหี้ย มึงกระโดดให้กูเลยนะเนี่ยมาดิคูณ10ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันได้พูดพร่ำทำเพลงยังไม่ทันได้อธิบายอะไรมากๆเลยเพื่อนทุกคนอยู่ดีๆก็กระโดดให้จุบจิ๊บแล้วเพื่อนทุกคนปาไปเลยอุ้ยเกือบคูณ10ตาคูณ10ละมึงโอเคมาอุ้ยก้อนทองเพียบเลยเพื่อนทุกคนโอ้กี่บาทมาโอ้ยเวอร์วังอลังการละมั้ง500จะถึงหรือเปล่าทุกคน โอเคมากระโดดเมื่อกี้มันเวอร์นะทุกคนโอเคเอาก้อนทองก็ได้6ชิ้นก็500แล้วทุกคนโอเคประมาณกันต่อแล้วไม่ต้องรีรออะไรกันเลยนะช้าเพื่อนๆทุกคนโอเคขออนุญาตทำการประมาณไปแต่20 บาทแล้วทุกคนแล้วเราไปลดกันต่อดีก็โอ้โห115 บาททุกคนโอ้กำไรมันเอาเรื่องอารามกันนะเนี่ยโอ้ยชิ้นเดียวไม่งั้นนะคูณ10แน่นอนแล้วทุกคนนะเหมือนเดิมนะอย่าลืมเปิดเทอร์โบได้เลยกันทุกคนถ้าใครไม่อยากเล่นเทอร์โบอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าช่วงนี้จุ๊บจิ๊บติดใจเทอร์โบอย่างมากทุกคนทำให้จุ๊บจิ๊บได้กำไรอย่างแบบเวอร์วังอลังการและต่อเนื่องกันอย่างยาวนานและยืนยาวมาไอ้เหี้ย 1,000 ต้องเข้าละจังหวะนี้ โอเค 1,000 อีกแล้วประไม้กันต่อแล้วทุกคนโอ้ยรอทำอะไรอยู่แล้ว รอทำเพอะไรว่าไม้กันต่อแล้วมันทุกคนไปลงกันต่อดีกว่าโอเค 1,145 บาทแล้วมันทุกคนโอ้โหอะไรจะสวยงามรามแท้จำเฟี้ยวกระเจียวทอดกันสักขนาดนั้นนะทุกคน โอเคมาลูกกันต่อดีกว่าโอ้ยังเกลืออยู่ยังเกลืออยู่ยังเกลืออยู่โอ้โหไอ้เหี้ยส้มมาเพียบเลยทำไมไม่คูณ10ไปคูณสักทีวะเนี่ยมากล่องเงินก็ได้อะไรก็ดีโอ้ยแบบนี้แหละดีดีกันเลยทีเดียวนะฮะ มาให้กระโดดมากระโดดมาโอ้โหกระโดดสักหน่อยดีกว่านะทุกคนตอนนี้จุ๊บจิ๊บได้ทำการปรับมาไปที่40 บาทแล้วครับทุกคนโอเคนะตามวิธีการปรับมาและการลงทุนในคลิปวิดีโอนี้ครับทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจวิธีการปรับมาและการลงทุนโอ้โหจบคลิปวิดีโอนี้ก็ลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะโอ้ยก้อนทองกี่ชิ้นมาเมื่อกี้1 2 3 4 5 6 7 8 9หรือเปล่าโอ้โหนับไม่ทันนะทุกคนโอเคจังหวะนี้ ขอ 3,000 ได้ปะขอถึง 3,000 โอ้โหกูว่าน่าจะได้แค่ 2,000 แค่นั้นแหละโอ้โหยังไปเรื่อยๆแล้วครับทุกคนโอเคอย่างน้อยก็ 3,000 กว่าแล้วทุกคนโอ้ย 2,400 super mega เป็นระดับนี้โอ้รอมานานแสนนานแล้วนะเนี่ยมา โอ้ยก้อนทอง6ชิ้นกับวาย1ชิ้นโอ้โหเป็น7ชิ้นนะทุกคนโอเคนะประมาณก็ต่อไม่รีรอกันเลยนะจ๊ะมา120 บาทนะทุกคนเอาไปรู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวมาแล้วก็ต่อโอ้มาอ่างเป่าของเรายังพอได้กำไรอยู่แล้วยังไงต่อดีมาแล้วก็ต่อดีกว่าโอ้มาเถอะนะกะไรแม่มาอย่าเกลือไปมากกว่านี้แล้วกัน สักทีสักทางสักทางสักทีได้กำไรดีๆกันเลยทีเดียวโอ้โหทำไมก้อนทองมันมาเยอะขนาดนี้จังวะโอ้ยวันนี้ต้องใช้สูตรก้อนทองมั้งเนี่ยมา 5,000 ไปดิจังหวะนี้โอ้ยมา 5,000 ถึงอยู่นะเฮ้ยยังไงต่อ มาเด้ก็มาเด้โอ้โห 5,000 เดี๋ยวทุกคนประมาณกันต่อเลยโอ้200 บาทจัดไปโอ้อะไรจะดวงดีดวงแจ๋วดวงกู ดวงหมานกันสักขนาดนี้เมื่อทุกคนเบอร์วังลังการเอาอีกมาแล้ว โอ้ยยังไม่ทันออกก็ทันไรเลยมา10,000ไปดิ10,000อีกแล้ว ประมาณกันไม่หยุดไม่ยอมไม่หวั่นไหวเลยมั้งตะเขาโอ้เกินไป ให้อะไรกับเจ็บๆขนาดนี้มั้งตะเขา อะไรวะเนี่ยโอ้ก็เรียกกับประมาณไปที่ไส้100 บาทแล้วกันมั้งตะกันโอเครู้เรื่องกับเบื้องราวเลยทีเดียวมั้งตะกันเฮ้ยยังไงกระโดดกระโดด เฮ้ยวันนี้มันเบอร์วังอลังการตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเว้ยเมื่อวานเล่นเกม Queen of Party แตกตั้ง 189,000 กับทุน100 บาทแล้วมั้งทุกคน นะดูได้ที่ช่อง เจพี สตูดิโอ หรือว่าช่องทางอื่นๆของจุ๊บจิ๊บแล้วกันนะมั้งทุกคนลองไปช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง เจพี สตูดิโอ จุ๊บจิ๊บด้วยนะช้า พิมพ์ไปเลยนะมั้งทุกคน เจพี สตูดิโอ นะมั้งทุกคน ยังไงก็ช่วยสนับสนุนจุ๊บจิ๊บด้วยละกันมั้งทุกคนอยู่กันอย่างยาวนานและยืนยาวแล้วยังไงต่อโอ้โหกระโดดสักทีแบบนี้มันดีดีกันเลยทีเดียวเรามาแล้ว400ด้วยมึงมาครู10ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้โอ้มาตัวนะกระไรแม่มา โอ้มาตัวนะกระไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้านะฉันไม่น่านนเนี่ยโอ้มาประทัดคูณ10ก็ได้โอ้โหประทัดไม่ให้คูณ10สงสัยจะเป็นอ่างเปาคูณ10ละมั้ง ส้มคูณ10ก็ดีนะมันก็คอนจะให้นะโอ้โหแล้วเมื่อกี้ประทัดทำไมไม่ให้วะตกลงมาเพียบเลยมันขอโอ้โหมายังพอได้ลุ้นอยู่แล้วไง10มาส้มจ้าส้มจ้า อยากจะได้ส้มคูณ10ซะเหลือเกินนะมันทุกคนอะไรวันนี้โคตรแม่มึงเอ้ยมาก้อนทองก็ได้ มาก้อนทองโอ้โหเยอะชิ้นเดียวเองมาหาพ่องละโอ้โหโคตรแม่มึงเอ้ยอุตส่าห์รอใจจดใจจ่อนะมึง อะไรวันนี้โอ้ยมาทำเพื่ออะไรเนี่ยโอ้โห แล้วโอ้โหแล้ววายมาชิ้นเดียวแล้วตัวอื่นน่ะโอ้รอพอรอแม่มาหาแล้วไงโอ้โหคนแม่มึงเอ้ยโอ้โหมาได้ก้อนทองตอนนี้ก็ไม่คุ้มหรอกมันคน มันต้องได้กว่านี้แล้วมันต้องได้มากกว่านี้แล้วอะไรวันนี้โอ้โหวืดกันไปเลยทีเดียวนะทุกคน โอ้โคตรเซ็งเลยนะโอ้โหไม่ได้กำไรมากกว่านี้เลยแล้วกันทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหยังพอได้อยู่ก้อนทองมาดิก้อนทองแตกขนาดนี้10,000 บาทต้องเข้าละโอ้ย20,000มาแล้วทุกคนกี่บาทว่าไปโอ้โห16,000ทุกคนโอเคในเวลาทำการปรับไม้ไปที่นะ800 บาทแล้วทุกคนโอเครู้เรื่องกับเบื้องราวแล้วทีนี้มันก็มาเนี่ยวันนี้ทำการปรับไม้ไปที่800 บาทแล้วนะตามวิธีการปรับไม้และการลงทุนของจุ๊บจิ๊บแล้วไปเล่นกันต่อดีกว่าทุกคนเหมือนเดิมนะจ้าวันนี้เทอร์โบต่อเลยทุกคนโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยคิดว่าจะมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้หน่อยแล้วกันทุกคนโอ้ยังไงต่อโอ้โหกระโดดถ้ากระโดดสักทีเนี่ยดีๆเลยทีเดียวนะทุกคน มาแล้วไงต่อแล้วยังไงต่อเราโอ้โหอ่างเป่าอ่างเป่าของเราโอ้ยังพอได้กำไรอยู่โรเรื่องกับเบื้องราวก็เลยทีเดียวแล้วครับมันก่อนโอเคมาลุงมาต่อดีกว่าโอ้สมใจสมจาพี่มาแล้วชาอยู่นี่แล้วนะขยับเข้ามาใกล้ๆโอ้ตาลาลาโอ้ใจหายใจความโอ้โหอะไรวะเนี่ยกองเงินก็ได้นะมันทุกคนอะไรก็ดีโอ้ย มาสักทีแต่กำไรของเราวันนี้ขอให้หลักแสนหรือไม่จะมีโอกาสถึงหรือเปล่ามันทุกคนมาต้องมาเป็นกำลังใจให้กับจิ๊บๆหน่อยละกันนะมันทุกคนโอเคมาลงกันต่อดีกว่านะ มาอย่าเกลืออย่าเวอร์ดีอย่าเวอร์ดีมึงอย่าเกลือมากกว่านี้ดีโอ้เกลือมากกว่านี้กูใจหายใจแห้วใจแป้วกันเลยทีเดียวมันตะขอโอ้ยมาลงกันต่อดีกว่าโอ้โหมาอ่างเปาขอเรา800 บาท โอ้ยยังไงโอ้ยอย่าเกลือไปมากกว่านี้เลยครับทุกคน ยังไม่กระโดดให้กูแล้วโอ้โห คูณ10ต้องเข้าแล้วนะจังหวะนี้นะมาแล้ว800เนี่ยมันต้องรู้เรื่องกับเบื้องราวกันแล้วมันตะขอโอ้รอทำแพ้อะไรวะเนี่ย มาประทัดของเรายังไงต่อโอ้ยโอเคเหี้ยประทัดมาโอ้ย24,000โอ้โหอีกแล้วเพื่อนทุกคน ไปไม่ถึง30,000เพื่อนทุกคนไม่ได้ประมาณต่อเลย คิดว่าจะมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้ละกันแล้วทุกคนอะไรกันวันนี้ โอ้ดูสิทำกับจุ๊บจิ๊บได้เพื่อนทุกคนโอ้อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ปรับไม้ต่อแล้วเพื่อนทุกคนเล่นกันต่อแม่งเลยก็ไม่งอละโอ้กระโดดทั้งทีแม่งให้แค่นี้แล้ววะเนี่ย ไปนะพี่ว่าต้องสุดหล่อของเรานะทุกคนต้องลุ้นกันแล้วล่ะต้องมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้แล้วล่ะโอเค240 บาทนะทุกคนโอ้ย800มาดีจังหวะนี้โอ้โหอ่างปองเปาของเรารู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวนะทุกคนโอเคมา400 บาทจะไปดีจังหวะนี้ มาต้องมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้แล้วครับทุกคนโอ้ยอย่าเกลือไปมากกว่านี้เลยมาลูกก็ต่อดีก็โอ้จังไหนละบาทนี้โอ้ยมาโอ้ถ้ากระโดดสักทีนี้กันทีเดียวโอ้พี่วัวทองของเราขาตายครับทุกคนเอ้ยมาแบบต้องแบบนี้นี่โอ้โห4,000คูณ10เย็ดเค40,000เข้ามาดีส้มจ้าส้มจ้าพี่มาแล้วชาอยู่นี่แล้วนะโอเคยับเข้ามาไกลๆเอาตาลาลา แล้วรวมของเก่าที่มีก็50,000อยู่แล้วทุกคนโอ้โหมาประมาณกันต่อมาเรรอกันเลยนะช้าโอเครับนี่ super mega win อยู่แล้วรอทำแพ้อะไรอยู่แล้ว ปรับไม้กันต่อดีกว่านะทุกคนโอเคขออนุญาตทำการปรับไม้นะทุกคนไปที่เท่าไหร่ดีมา 2,000 บาทเลยแล้วกันทุกคนโอเคมาจัดไปนะทุกคน เราก็ต่อดีกว่านะจ๊ะ ยังไงโอ้ยสมใจสมจ่าพี่มาแล้วจ้ายังพอได้กำไรอยู่ทุกคนโอเคมาลงก็ต่อดีกว่าโอ้จังไดละบาทโอ้ยังเกลืออยู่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 โอ้ยังพอได้อยู่สมใจโอ้ยมาก้อนทองเรากี่บาทว่าไปโอ้ย20,000เย็ดเคมา ก้อนทองมาอีกสักทีดิโอ้ยเย็ดเคมากี่บาทมากี่บาทเอากูว่าแตกแสนนะเจ้าห่าเนี่ย เย็ดเคมาโอ้โหไม่หยุดด้วย มาดิแสนแน่นอนนะทุกคน แสนยังไงก็แสนยังไงก็แสนแน่นอนโอ้ยขึ้นไปเรื่อยๆไม่หยุดเลยแล้วเนี่ยโอเค พอแล้ว120,000โอ้ยเค169,000โอเคพอแล้วไม่เล่นต่อเลยนะจ๊ะมันทุกคนโอ้โหเป็นไงนี่วันนี้มันก้อนทองมาของแท้แล้วไม้สุดท้ายนะไม้ละ2,000นะมันทุกคนโอ้โห120,000ยัดเควันนี้ทุน100 บาทของจิ๊บจิ๊บทำรายได้สูงสุดที่10,000เอ้ย169,705 บาทนะมันทุกคนไม่มีเศษสตางค์นะมันทุกคนไม่ต้องถอนเหี้ยอะไรแล้ว เวอร์วังอลังการนะพอแล้วมันทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้และชื่นชอบวิธีการประมาณและการลงทุนอยากจะได้กำไรแบบที่จุบจิบเล่นได้เป็นแสนเนี่ยกับทุน100 บาทแบบนะลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้วโอเคพอแค่นี้แหละยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งให้กับจุบจิบด้วยละกันมันทุกคนให้กับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้พี่ว่าต้องสะดวกของเราและจุบจิบก็รอกันเดิมคนดีกว่านี้ก็ต้องนี้กราบลาเพื่อนๆไปนั่งสักประกาศพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีบายแล้วเบียร์จบๆแล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนโอ้โหเจ็ดเคก้อนทอง120,000 บาททุกคนรู้เรื่องกระเบื้องหราโอ้โห